But he's got those stranger eyes, stranger eyes, stranger eyes.
Story Dee Channel สวัสดีค่ะ
บุกา
วันนี้นะคะเรามาพบกับพี่เดียช่อง
บุกานี่ดีเชล
Story Dee Channel
ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องเซอร์ไพรส์นะคะ
ป๊าป๊าค่ะค่ะค่ะ
ซื้อมาจากเซเว่นนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ
เก็บเลย แกะเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันใช่ไหมว่าข้างในมันจะเป็นอะไร
ใช่
แต่วันนี้แม่ซื้อมาได้แค่4กล่องเนาะ เพราะว่าของสะสมทั้งหมดเนี่ยมันจะมี5แบบ
ค่ะ
แต่ในเซเว่นของหมดมันได้แค่4กล่อง เอามาแกะทีละกล่อง
แกะกล่องนี้ก่อนเลย
เอาที่พี่เดียก่อนเลยน้องดน
ว้าวว้าวกดทำไมอ่ะ โอ้ผมหลุด งั้นเรามาแกะดูกันเลยนะคะ ว่าข้างในมันจะต่อผมได้ไหมตอนนี้ผมหลุด แกะยังไงเนี่ย
ขาค่ะไปเลยค่ะ
ค่ะเอาสิคะโอ้แกะได้แล้ว
ในกล่องมีอะไรคะลูก นอกจากยางลบแล้วอะ
ยางลบเหรอ
ข้างในมีอะไร
ขนมอ่ะ ขนมโพนี่ ยางลบเหรอ
อันนั้นเป็นยางลบรูปตุ๊กตาโพนี่
เฮ้ย
เอาแกะกล่องที่น้องสิลูก
โอเคค่ะน้องเก็บของ
ให้น้องแกะมั่ง ให้น้องแกะมั่ง
ไหมคะว่า
แม่
แม่ขากดเลยคะ
โอ
ก็ข้างในคุณเลยคะ
้ ของน้องเป็นอันนี้นะคะนี่งั้นเรามาแกะให้น้องกันเลยค่ะ
นะอะไรคะ
ดูสิมันมีตั้งสี่กล่อง นี่กล่องนะคะ ในกล่องมีมุมงัดด้วย
ว้า
ว่า
ค่ะ นี่ค่ะว้าค่ะ
มันคือยางลบ เอง แต่ว่า
ต่อแล้วค่ะ
แล้วแต่เรานี่เราตรงนี้ด้วย
แล้วค่ะ นี่ไม่ใช่ค่ะ มาค่ะ
แกะไม่ได้ หน่อย แต่มาแกะกล่องของพี่กันเลยนะคะมาเดี๋ยวพี่แกะให้นะ อู้เหมือนกันเลยอ่ะของพี่ก็ต้องเหมือนของพี่นะคะทุกคน
ว้าว
มาแกะกล่องสุดท้ายนะคะ แกะอันนี้ก็ออกยังไงดี
อากาศดีๆ
อุ๊ย
จริงมาก
อุ๊ย แน่นนะ
อุ้ย
ก็แน่นอยู่นะ
เชีย ไม่เหลือ
ก็ได้แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีโดนัทด้วย โอ้โห เหมือนของน้องเลย ไม่ใช่เหมือนน้องวีแล้วเหมือนของน้องเลย วันนี้นะคะมีโพนี่ตัวจริงกับโพนี่ตัวปลอมแล้วก็โพนี่ตัวจริง2ตัว
แล้วก็
ตอนนี้ 3ตัวแล้ว เริ่มแล้ว
จะใส่ นี่
ถือได้ คุกกี้อยู่ดิ
จะ
โคนเอามือวางไว้สิ
รีเทชาฮานิค่ะ
เอาวางไว้ส
มา
ิ
เอาไป
ตอนนี้หางหลุดอีกแหละ หางหลุดเลยน้ำไม่แก้มีสอง
อ่ะสรุปว่า
มาค่ะ
ในกล่องมีตุ๊กตาหนึ่งตัว
ใช่
แล้วก็ มีขนมหนึ่งถุงไหนขอดูขนมหน่อยค่ะ ขนมเป็นแบบไหน
นี่ขนมเป็นแบบนี้
ขนมอะไรเอ่ย
ขนมกัมมี่โพนี
ใช่เป่ล่ากัมมี่เหรอ
กัมมี่โพนี่
ลองชิมสิ
เดี๋ยวลองชิมไหมมาเดี๋ยวไปเจาะก่อน
แม่คะ
นะตัวมา เจาะก่อน
ว้าวนี่ค่ะจะไหมคะ
ก่อน
นี่เอ๋ยค่ะ
แล้วสี่กล่องแต่ได้ตุ๊กตาแค่สองแบบ
ตา
สามตัวเหมือนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
อย่าแล้ว
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ
นึกว่าเป็นเหมือนพี่เนาะ
มีค่ะ
แต่ตอนนี้ยังงงตัวแล้ว แต่ตอนนี้ยังงงตัวนี้จะหลุดเลย
อยู่เลยอ่ะ
ไม่เปลี่ยน อะไร ไม่ยังงงขาดอ่ะน้อง น้องเห็นไหมขาดแต่ยังรัดได้ ทำไมมันตุ๊กตาอย่างลบ
แต่เลยค่ะ
อันนี้ไปโรงเรียนได้แล้วมันของใช้ยังลบ อันนี้ มัน เป็นกัมมี่โพนี่เหมือนในตัวเนี้ย
ดูนี่ลูกอ่ะ
น่าใช่ไหมลองดู กดแล้วเหมือนตัวนี้แหละ สนุกดีเนาะ
เหนียว
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะคะลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คลิปนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย กิน เลย หัวลุก หัวลุก วันนี้หัวร้อน โยนของมันหัวร้อนทำไมเนี่ย ดูมันเนี่ย มันกำลังร้านอยู่ แต่ไม่ต่อหัวแล้ว มาคุยกับเพื่อนต่อ ช่วยกันไม่ดูแอะ หัวจะร้าน